สอบถามนะคะพี่นัท
เพลงเพลงหยุดพอดีเลย
กับเรื่องราว เออ
ข่าวลือเยอะพี่นัท
กับอักษรย่อที่เมื่อสองเดือนที่ผ่านมามันยังไงบ้างหลายคนโยงว่าเป็นคู่พี่นัทนะครับผม
เอ่ออันนี้จริงๆแล้วเนี่ยแล้วแต่ใครจะจะคิดตีความอย่างไรเลยอะค่ะก็นัดว่าจริงๆก็ห้ามความคิดใครไม่ได้จริงๆ ข้างเข้าใจในทุกๆสถานการณ์เหตุการณ์ก็เลยคิดว่า มันเป็นธรรมดาที่คนจะตีความกันไปแต่ขออนุญาตแบบไม่ลงรายละเอียดนะแต่ว่าเอาเป็นว่านัด กับคุณอ้ำได้คุยกันแบบตกลงกันเรียบร้อยแล้วค่ะใช่
แต่ก็ยังเป็นเพื่อนเพื่อนที่ดีต่อกันได้
ใช่เป็นเพื่อนกันใช่ค่ะ
คือส่วนตัวเพิ่งไปสัมภาษณ์พี่อ้ำพี่อ้ำบอกว่ายังไม่เลิกอะไรเงี้ยค่ะ คือพี่อ้ำแบบเอ่อยังไม่ก่อนหน้านี้บอกว่ายังไม่ได้เลิกอะไรเงี้ยค่ะแบบเพิ่งเร็วๆนี้เอง
อันนี้พี่นัทก็ไม่ไม่ทราบจริงๆเพราะว่า เออมันก็แล้วแต่ว่ายังไงคือเอาเป็นว่ามันมีการพูดคุยแล้วจริงๆค่ะ
ไม่งั้นขออนุญาตถามเรื่อง เรื่องโทษนะครับเรื่องหย่าครับผม
อ๋อเรื่อง
มันมันมีการจดทะเบียนก่อนหน้านี้ไหมหรือว่ายังไงเพราะหลายคนรู้สึกว่า เราหย่าแล้วอะ
อ๋อ ค่ะประเด็นที่บอกว่าเรื่องหย่า คือนัทก็ไม่ได้จดทะเบียนค่ะค่ะก็เลยไม่ไม่ได้ไม่ได้หย่าไม่ได้หย่าจริงค่ะเพราะว่าไม่ได้จดค่ะ ค่ะโอเคค่ะ
แล้วกับเรื่องแหวนนะครับผม เรื่องแหวน เรื่องแหวนเรื่องแหวน
เรื่องแหวน อ๋อแหวน โอเคค่ะเอ่อสำหรับแหวนนะคะเอ่อก็จริงๆอันเนี้ยเป็นแหวนของคุณแม่กับคุณพ่อแหวนแต่งงานของคุณพ่อคุณแม่ วงข้างใน แล้ววงข้างนอกเนี่ยเป็นแหวนของนัทเองซึ่งเป็นแหวนที่มันคับกว่าคือซื้อตอนอายุแบบยี่สิบ แหวนวงแรกที่ตัวเองซื้อนะคะก็ ก็มันหลวมมาของคุณแม่เป็นแหวนแต่งงานของพ่อคุณแม่แล้วเราก็เลยใส่แหวนที่ ที่เป็นไซส์ที่คับลงมาหน่อยกลัวหลุดก็เลยใส่เป็นสามวงก็เลยเป็นพ่อแม่ลูก อยู่ในนิ้วนี้ใช่
ก็คือเป็นแหวนเกี่ยวกับครอบครัวของพี่นัทเอง
ใช่ก็คือมันเป็นแหวนที่มันมีความทรงจำที่ดีอะค่ะเพราะว่านัทได้เห็นมันมาแบบ เพราะว่าคุณแม่กับคุณพ่อแต่งงานตอนอายุยี่สิบเจ็ดมันน่าจะห้าสิบปีขึ้นไปอะแหวนวงเนี้ยมัน มันเห็นอยู่ในตู้เซฟนานแล้วอะก็เลยเออรู้สึกว่าเราอยากเอามาใส่จังเลยแล้วเอ้ยเราใส่ได้ไหมเนี่ยแหวนแม่กับเราเนี่ยไซส์เดียวกันไหมพอใส่ปุ๊บอุ้ยใส่ได้หลวมนิดนึงก็เลยเอาแหวนตัวเองมาใส่ทับแค่นั้นเองค่ะส่วนวงนี้ก็เป็นของคุณปู่กับคุณย่าเป็นแหวนแต่งงานของปู่คุณย่า
อืม
ก็เลยแบบเออมันประจวบเหมาะคือนัทว่ามันมีสิ่งดีๆที่มันอยู่กับตัวเราอะ ตั้งเยอะแยะมากมายแล้วพอดีพอเรามาเห็นแล้วเราก็อุ๊ยมันนึกขึ้นแล้วมันมีความอบอุ่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยใส่
อย่าง อย่างช่วงที่ผ่านมาที่
รอบข้างที่ดีนะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบมองอะไรค่อนข้างแบบ ง่ายๆบวกๆแต่ไม่ได้หมายความว่าโลกสวยนะคะนะว่าทุกคนนะมีทั้งชีวิตทั้งความสุขความทุกข์อยู่ในชีวิตอยู่แล้วแต่ว่า
ที่พอมันชีวิตโสดพี่นัทพี่นัทคนเดียวแล้วพี่นัทวางแผนชีวิตยังไงต่อไปครับผม วางแผนชีวิตว่าเราจะยังไงต่อว่าอะไรยังไงครับผม
สำหรับการวางแผนชีวิตใช่ไหมคะ ก็ใช้ชีวิตตามปกติเลยค่ะตามความเป็นจริงคือเราใช้ชีวิตให้มันเป็นเรื่องง่ายๆสบายๆไม่ซับซ้อนแล้วก็มีความสุขกับการที่เราได้ใช้ชีวิตในการทำงานอยู่กับคนที่เรารักเรามีอะไรคนที่เรารักตั้งเยอะแยะค่ะเพราะฉะนั้นมัน ก็มีหน้าที่ทำงานทำงานแล้วนะก็ยังรู้สึกว่าเรายังมีอะไรที่เราต้องทำอีกตั้งเยอะแยะค่ะก็เลยไม่มีอะไรที่ต้องกังวลอะไรก็ใช้ชีวิตตามปกติค่ะ
ขอถามเรื่องสุขภาพเป็นไงบ้างตอนนี้
ที่หลายคน
หลายคนเป็นห่วงค่ะ
ค่ะ ก็เอ่อสำหรับสุขภาพนะคะนัทเองก็มีเนื้องอกนะคะ เป็นเนื้องอกค่อนข้างแบบก็ใช้ค่อนข้างใหญ่ แต่ว่าเป็นไม่อันตรายอะไร ก็คือเขาก็ยังอยู่กับเราเนี่ยแหละค่ะ มันเพราะว่านัทอะค่อนข้างจะเป็นคนแบบผอม มันก็เลยจะเห็นชัดหน่อยเพราะมันอยู่ท้องน้อยข้างล่าง ก็ยังไม่ถึงเวลาที่ต้องผ่านะคะ ก็ต้องขอขอบคุณที่หลาย ๆ ท่านเป็นห่วง แล้วก็อยากจะให้แบบเอาเอาน้องออกหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอดีมันมี process ของนัทที่นัทจะต้องมอนิเตอร์ต่อว่าถ้าเกิดเอ่ออีกสักระยะหนึ่งที่เราเอ่อ หมดหมดฮอร์โมนนะคะซึ่ง <laughs> ฮอร์โมนว้าวุ่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ให้ไปแบบว่า พอถึงเวลานั้นถ้าเราจะเอาน้องเขาออกแล้วเขายังยังใหญ่อยู่ก็เอาออกได้ก็จะค่อนข้างปลอดภัย แต่ถ้าเกิดช่วงเนี้ยยังใช้ชีวิตอยู่ได้ยังไม่ได้มีปัญหา ก็เลยอยากจะขอขอบคุณนะคะสำหรับทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ทุกอย่างดีเสมอค่ะ แล้วก็ขอบคุณมากๆจริง ๆ ค่ะขอบคุณ